สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชยาภาชื่นจิตค่ะ
และดิฉันนางสาวกัญญวีทูสรานนท์ค่ะ
พวกเราทั้งสองคนนะคะ ก็เป็นตัวแทนจากโครงการ รักถิ่นฐานสืบสานภูมิปัญญา
โดยโครงการนี้นะคะมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง. เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ภายนอกห้องเรียน และ สอง. เพื่อสืบสานภูมิปัญญาภายในท้องถิ่นค่ะ
ใช่แล้วค่ะ โดยกิจกรรมภายในโครงการของเรานะคะ ก็มีทั้งการบรรยายให้ความรู้ แล้วก็มีลงพื้นที่ศึกษาแหล่งเรียนรู้มากมายด้วยค่ะ
กิจกรรมจะน่าสนใจเพียงใดนะคะ เดี๋ยวเรา
ไปดูกันเลย
ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมในครั้งนี้
ก็ลดลงต่ำลงคือน้ำไม่ท่วมบ้านก็เป็นภูมิปัญญานะครับ อันนี้ก็ให้เห็นเรื่องราวของแต่
แต่ก็มีคลองเล็กๆอยู่ด้านด้านหลังวัดนะที่จะแบ่งเป็นตัวอยู่แหละบ้านท่านอยู่ข้างคลองอยู่ข้างนั้นนี่เองก็รื้อมาถวายวัดแล้วก็เปลี่ยนเครื่องบน
ตอนนี้เราไปไหนคะ ไปวัดดุสิตารามค่ะ
เราอยู่บนรถสองแถวค่ะทุกคน
ไอ้หัวใจเด้อ
ตอนนี้นะคะเรามาเริ่มเดินกันที่โรงเรียน มัธยมวัดดุสิตารามค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฟังบรรยายกัน ไปดูกันเลย
นิดอยู่เลยนะคะจะเดินทะลุสวนออกไปถึง วัดน้อย วัดน้อยนางหงส์นะคะเพื่อจะ
เรือสินค้าพอเข้ามาเนี่ยก็จะมาทางตอนใต้ก่อนนะคะพอผ่านอินโดนีเซียนะคะ
พระนครสุโขทัยอะไรทั่วทั่วประเทศนะครับ ตรงนี้ในอดีตเคยเป็นที่ตั้ง เรือหลวงในแต่
เธอได้ไหมคนที่มันเหมือนกัน
ค่ะก็รู้สึกว่า ดีนะคะทำให้พวกเราเนี่ยได้รับรู้ถึงเกี่ยวกับเรื่องจิตรกรรมหรือว่าเรื่องความเป็นมาในเรื่องศาสนาของสมัยก่อนมากขึ้นค่ะอย่างเช่นภาพด้านหลังเนี่ยก็ได้รู้นะคะว่าเป็นผลงานของการประชันในสมัยก่อนรัชกาลที่สามค่ะหรือว่าจะเป็นนัยยะความหมายเรื่องหลักธรรมต่างๆภายในวัดนั่นเองค่ะ
เออก็ได้รู้สึกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีค่ะ เพราะว่าไม่รู้เลยว่าแบบ ในประเทศไทยมีแบบ อะไรสิ่งที่สวยงามขนาดนี้ แล้วก็ได้รู้ว่าแบบ ลายเส้นที่เขาใช้มันเป็นขนาดเท่าไหร่ นี้ทำมาตั้งแต่สมัยไหน มันเป็นความสวยงามที่ต้องมาดูด้วยตาตัวเองค่ะ
ก็เราก็ได้เห็นย้อนออกไปในย่านธนบุรีศาสนสถานวัด ตลาดโรงเรียน อาชีพของ
อยู่ตรงนั้น จะมีดวงจันทร์อยู่ข้างใคร อยู่ตรงนี้จะไม่มีใครเธอจะมีดวงใจอยู่ข้างข้างกัน เธอว่าความรักมันเป็นแบบใด ฉันว่าความรักมันเป็นแบบเธอ เธอจะไม่หวานเกินไป ทุกอย่างพอดีไม่คงเกินความเข้าใจ เธอได้ดูคล้ายว่าไม่รักกันแต่ยังคิดถึงอยู่ทุกวันเธอจะไม่เหมือนกับใครแต่ไม่เป็นเธอได้ไหมคนที่มันเหมือนกัน มันเหมือนกัน เหมือนกับฉัน
Very good ตื่นเต้นมาก วินเทจมาก สวยมากค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะน้องๆ